ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก บ่งบอก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วค่ะทุกคน มีของขวัญพิเศษให้คนพิเศษในวันวาเลนไทน์หรือยังคะ อะไรนะคะ กุหลาบ ทุกคน กุหลาบมันเอาไปแล้วค่ะ คือ ถ้าเราจะต้องเสียเงินแพงๆแล้วซื้อดอกกุหลาบสวยๆ อยู่ได้ไม่เกินอาทิตย์ก็คือตุยนะคะ ทำไมไม่ให้เขาไปทั้งต้นเลยคะ ให้ไปทั้งต้นไม้เลย ซึ่งวันนี้นะคะ เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ถนัดไม้ดอกนะคะ แต่ว่าเราจะมาแนะนำต้นไม้นะคะ ที่มีใบสวยงาม ใบสื่อความหมายเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ มาดูกันว่าต้นไม้ที่เราจะแนะนำวันนี้มีต้นอะไรบ้างที่มีลักษณะเป็นแบบ หัวใจสวยงามนะคะ ไปดูกันค่ะ ปรึ้ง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 เอาละค่ะ ต้นแรกนะคะที่จะมานำเสนอก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ เชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือ Monstera Baby ค่ะ คือเป็น Monstera ที่ยังเด็กนะคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะใบของเขาเนี่ยจะมีความเป็นรูปหัวใจที่แบบเฮ้ยสวยงามมากๆค่ะ นางน่ารักมากๆนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีแฟนแล้วแฟนแบบไม่ค่อยรู้เรื่องต้นไม้มากๆนะคะ ลองซื้อต้นแบบนี้ไปให้นางดูสิคะ ซื้อไปให้นะคะ ตอนที่นางเนี่ยอย่างต้นยังเด็กนะคะ แล้วยังใบไม่แฉกนะคะ ให้เขาเอาไปเลี้ยงดูนะคะ สักพักเนี่ย สองสาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือนผ่านไป ปรากฏว่าต้นไม้กลายเป็นใบแฉกค่ะ ก็เซอร์ไพรส์ไปอีกนะคะว่าเฮ้ยตัวเองตัวเองซื้อมอนสเตอร่าให้เขาหรอ โอ้ยเป็นต้นไม้ในกระแสโลยนะตัวเองขอบคุณมากนะอย่างงี้ซาบซึ้งไปอีกนะคะ นี่เป็นต้นแรกนะคะที่แนะนำที่มีความแบบใบหัวใจสวยมากๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงนะคะ ช่วงนี้ราคาค่อนข้างลงแล้วนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ส่วนต้นต่อไปนะคะ เราไม่มีปลูกไว้ที่บ้านเรานะคะ แต่ว่ามีลักษณะคล้ายกันค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมีต้นที่แนะนำคือ Philodendron Heart Leaf นะคะ รูปแบบนี้เลย นี่ แต่ว่าต้นนี้ก็เป็น Philodendron เหมือนกัน อันนี้เป็น Philodendron บราซิลนะคะ แต่ว่าเจ้าตัว Philodendron Heart Leaf เนี่ยจะมีความเป็นรูปหัวใจที่แบบ perfect กว่าค่ะ อันนี้หัวใจ จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อย perfect เท่าไหร่อ่ะมัน มันจะมีความยาวๆลงมานะคะ แต่ว่า Philodendron Heart Leaf แบบนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็เป็นแบบหัวใจเนาะ หัวใจแบบเยอะๆๆๆเป็น สิบ ยี่สิบ ใบ สามสิบ ใบ แล้วมันดูน่ารัก มันดูฟรุ้งฟริ้งตะมุงตะมิงนะคะ ที่สำคัญคือราคาไม่แพงค่ะ นี่ลองซื้อต้นแบบนี้ไปให้ดูนะคะ Philodendron Heart Leaf นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าชื่อไทยนี้ชื่อว่าอะไรนะ ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ส่วนต้นที่สามที่อยากจะแนะนำที่มีใบเป็นรูปหัวใจที่สวยมากๆนะคะ นางคือฟิโลเดนดรอนเหมือนกันค่ะ นางคือฟิโลเดนดรอน verrucosum นะคะ ซึ่งเป็นรูปหัวใจที่สวยมากๆ สวยมากๆเลยนะคะอ่ะสำหรับใครที่มีแฟนแล้วแฟนแบบเออมีความชื่นชอบในต้นไม้นะคะ อยากจะลองให้แบบหาซื้อต้นนี้ไปให้แฟนนะคะ ไม่ใช่แค่แบบว่าเออเป็นรูปหัวใจที่สวยงาม แต่ว่าต้นนี้เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อนข้างหายากนะคะ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครให้ต้นนี้แฟนแล้วแฟนแบบเล่นต้นไม้แฟนชอบต้นไม้เนี่ยมีหวีดค่ะหวีดเลยค่ะร้องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบฟิโลเดนดรอนที่ลงท้ายด้วยอะไรซ้ำๆอะไรน้ำๆนะคะ นางจะมีใบที่มีลักษณะเป็นรูปหัวใจที่สวยมากๆนะคะ อย่างนี้อย่างเช่นฟิโลเดนดรอน verrucosum มี gloriosum มี melanochrysum มี pastazanum นะคะ ที่แบบว่ามีฟอร์มเป็นรูปหัวใจสวยมากๆ ต้นนี้นะคะเหมาะสำหรับสายเปย์นะคะ ใครที่อยากจะเปย์แฟนอยากจะซื้อแบบ มีราคาสูงขึ้นมานิดนึงก็ลองดูต้นไม้ต้นนี้ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะหาค่อนข้างยากหน่อย อาจจะไม่ได้หาได้ทั่วไปตามร้านแบบขายต้นไม้ทั่วไปนะคะ ก็ลองหาหาดูกันได้นะคะ มาถึงต้นต่อไปค่ะ ตริง เป็นยังยังเป็นต้นไม้อยู่ค่ะ <laughs> ทุกคน มันเหมือนเศษซากอะไรสักอย่าง แต่จริงๆแล้วน้องคือ string of heart นะคะ รูปขอรูปสวยๆหน่อยค่ะ นี่ ความสวยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเราเลี้ยงไม่รอดค่ะ ไปไม่รอดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วน้องเป็นต้นไม้ใบหัวใจที่มีความสวยมากๆนะคะ นางจะเป็นสายลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นหัวใจเล็กๆตะมุตะมินะคะ น่ารักมากๆกรุบกริบนะคะค่ะ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะคะ ใครเป็นสาย แบ๊วสายฟรุ้งฟริ้งสายตะมุตะมิ ลองหาซื้อสายป่านดวงใจกันมาได้นะคะ หรือว่า String of Heart นะคะ ต้นต่อไปนะคะก็คือฮอย่าหัวใจซึ่ง เราไม่มีนะคะ คือบ้านเราไม่มีฮอย่าเลย แล้วก็งงเหมือนกันว่าเออเราไม่เคยซื้อฮอย่าเลย เพิ่งนึกขึ้นได้ ต้นฮอย่าหัวใจหรือว่าต้นฮอย่าคาริยายนะคะ นี่รูปมันจะเป็นแบบนี้นี่ ทุกเชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยเห็นผ่านหน้าผ่านหูผ่านตามาบ้าง เพราะว่านางมีลักษณะแบบเป็นรูปหัวใจหนึ่งใบนะคะ แบบอาจจะอยู่ในกระถางหนึ่งใบ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าสำหรับต้นฮอย่าหัวใจที่มีหัวใจแค่ดวงเดียวอยู่ในกระถางเนี่ยนางจะอยู่อย่างนั้นไปจนแบบสิ้นชีพนะคะ นางจะไม่โตนะคะ ไม่ต้องคาดหวังว่านางจะโตขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ต้นไม้ต้นฮอย่าหัวใจหรือว่าฮอย่าคาริไอที่มันสามารถเจริญเติบโตได้เนี่ย จะต้องหาต้นที่มันแบบมีสายขึ้นมาแล้วก็มีใบหัวใจงอกออกมาจากสายแบบนั้นนะคะ ถึงจะสามารถเจริญเติบโตได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่โตนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้นนี้ราคาค่อนข้างถูกมากเลยค่ะ ยี่สิบสามสิบ บาทนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ เป็นแบบว่า โอ๊ยฉันมีใจหนึ่งเดียวมอบให้เธอ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนต้นสุดท้ายนะคะ <sighs> หัวใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หัวใจที่สุด หัวใจที่สุดในโลกนะคะ นี่ก็คือเอ่อต้นหน้าวัวใบหัวใจนะคะ ซึ่งนางมีความเป็นแบบ เป็นต้นไม้ที่สวยมากๆ เป็นลายหัวใจ แล้วก็มีลายแบบ ลายสวยมากๆนะคะ แล้วก็ใบนางเนี่ยจะมีความกำมะหยี่สวยมากๆ พูดเลยว่าถ้าใครเล่นต้นไม้แล้วแฟนซื้อต้นนี้ให้คือหวีด หวีดเหมือนกันนะคะ แต่ราคาอาจจะแพงกว่าต้นไม้ทั่วไปนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ซื้อหาง่ายขนาดนั้น ก็ต้องลองไปหาดูกันนะคะ คือนางสวยมากจริง สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแนะนำต้นไม้ที่มีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ สำหรับให้คนพิเศษในวันพิเศษ อยากจะมีแบบนี้บ้างจังเลย โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ Happy Valentine Happy Valentine Happy Valentine